เฮ้ย ไอ้เป๋หยุดนะ บอกให้หยุด
อยู่ก็โง่สิ เฮ้ย นั่นจ่าพจน์นี่หว่า เคยทักทายกันแท้ๆ วันนี้มาตามล่าแบบไม่เกรงใจกันเลย เมื่อจ่าไม่เกรงใจฉัน ฉันก็ไม่เกรงใจจ่า เอ้า เอาจุดสามแปดนี่ไปกิน
เฮ้ย พูดกันดีๆ แกกลับคิดจะฆ่าเจ้าหน้าที่ พวกเราป้องกันตัวได้
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
พอพอพอพวกเรา หยุดยิง ค่อยๆแหวกป่าเข้าไป อาวุธพร้อมยิง ไอ้เป๋นอนจมกองเลือดอยู่นั่น เฮ้ย อย่าตายนะไอ้เป๋ หมวดพลวัตสั่งให้จับเป็น เพื่อหาตัวบงการใหญ่ จะตายฉันโดนด่าหูบานแน่
โอ๊ยเอ่อกำไล ฉันขอโทษ โอ้ยจอย น่ารักจอย รักมากกว่ากำไล โอ้โอ้ย ขออภัย ที่นาเป็นเอดส์แล้วไม่บอกจอย ทำให้จอยพลอยติดไปด้วย โอ้โอ้ โอ้
ช้าๆ
โอ้ยเออ กำไล ฉันขอโทษ โอ้ย จอย น่ารักจอย รักมากกว่ากำไล เออเออ ขออภัย ที่นาเป็นเอดส์แล้วไม่บอกจอย ทำให้จอยพลอยติดไปด้วย เออเออ เออเออ